สวัสดีค่ะ วันนี้มีซุปโกมาข้างนอกนะคะ มาแลวิวทะเลแล้วก็มาแบ่งปัน สรรพคุณของบัวหิมะกันนะคะสรรพคุณของบัวหิมะเพื่อนๆก็รู้แล้วนะคะ ว่ามีเยอะมากเลยค่ะ แต่สิ่งที่มีสุขจะมาแบ่งปันก็มี6อย่างค่ะ สรรพคุณที่หนึ่งนะคะ เขาช่วยลดน้ำหนักค่ะ ในบัวหิมะ100 กรัมเขามีแคลอรี่เพียง54แคลอรี่เองค่ะ ก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการลดความอ้วนลดน้ำหนักนะคะ เพราะว่าเขามีไฟเบอร์เส้นใย จำนวนมากค่ะ สองนะคะ เจ้าบัวหิมะเขาก็ช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะคะ เพราะว่า ความหวานจากบัวหิมะที่เขาเรียกว่าอินูลินนะคะ เขาจะ ไปช่วยย่อยอินซูลิน ก็เหมาะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานมากเลยนะคะ กินเป็นอาหารเป็นของเล่นได้เลยค่ะ3นะคะ ก็ช่วยกระตุ้นการขับถ่ายช่วยลดอาการท้องผูกค่ะ เพราะว่าเจ้าบัวหิมะนี่เขามีโปรไบโอติกนั่นเองค่ะ โปรไบโอติกคือตัวแบคทีเรียตัวดีที่อยู่ในลำไส้ทุกคนนะคะ ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่แต่ว่าเมื่อเราอายุ 40 ปีขึ้นไปแล้วนะคะ เจ้าแบคทีเรียตัวดีนี่จะลดลง แต่เราก็สามารถกิน เนี่ยค่ะ เจ้าบัวหิมะเข้าไปเพิ่มโปรไบโอติกให้กับร่างกายเราได้นะคะ ลองเอาไปกินกันนะคะ สี่นะคะ ก็ทำให้หน้าเราอ่อนกว่าวัยค่ะ เพราะเขามีสารต้านอนุมูลอิสระนั่นเองค่ะ ประโยชน์ของเจ้า สารต้านอนุมูลอิสระนี่มีมากมายใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็น ต้านมะเร็ง หรือว่าทำให้หน้าเราอ่อนกว่าวัยอะค่ะ เรา ก็ลองไปดูกันนะคะ ลองไปชิมกันเลยนะคะ หาซื้อง่ายค่ะช่วงนี้เพราะว่าในประเทศไทยเราปลูกกันแล้วอะค่ะ 5นะคะ ก็ ช่วยลดอาการอักเสบค่ะ เราก็กินเข้าไป ก็กินอาหารให้เป็นยาค่ะ 6นะคะ งานวิจัยเขาก็บอกว่าช่วยต้านมะเร็งนะคะ เห็นผลดีของเขาปนี้แล้วเราก็กินอาหารให้ครบนะคะ เราก็กินบัวหิมะเสริมเข้าไปด้วยนะคะ เพื่อกินอาหารให้เป็นยาค่ะ บัวหิมะนอกจากเขาจะมีประโยชน์มากมายแล้วนะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่แพ้ข้อห้ามนะคะสำหรับคนที่แพ้ ไอ้ผลไม้ที่เป็นหัวค่ะ ไม่ว่ามันฝรั่งหรือว่ามันต่างๆนะคะ ก็ไม่ควรจะกินนะคะ มีสุขก็มีมาแบ่งปันนะคะสำหรับเพื่อนมีสุขนะคะ ที่ กินเจ้าบัวหิมะเนี่ยแหละค่ะ แต่รู้สึกมึนนะคะ เพราะพี่เขาเป็นความดันด้วยค่ะ พี่ก็ใช้วิธีแบบ ดื่มน้ำเข้าไปมากๆนะคะ เราก็ดื่มน้ำผสมน้ำมะนาว เพื่อได้ชำระล้าง เจ้าบัวหิมะเนี่ยออกได้เร็วขึ้นนะคะ เพื่อนๆที่ไม่แน่ใจนะคะ ว่าจะกินเจ้าบัวหิมะนี่ได้ไหมก็เริ่มแรกก็ลองกินสักนิดก่อนนะคะ สักแว่นหนึ่งค่ะ สักประมาณนิ้วนึงเราก็ตัด แล้วเราก็ลองกินแลนะคะว่ากินได้ไม่ได้นะคะ เราถ้ากินแล้วมึนๆก็หยุดไม่ควรจะกินนะคะ แต่ว่าถ้ากินแล้วสบายดี ก็กินเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมและติดตามมีสุข มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ก็ เที่ยวชม ทะเลที่เกาะสมุยไปกับมีสุขด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ